สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่มีเด็กผู้ชายอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ เป็นโรคไข้กาฬหลังแอ่น แล้วเสียชีวิตในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ทั้งๆที่ไปหาหมออย่างทันท่วงทีนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาอธิบายให้ฟังว่าโรคไข้กาฬหลังแอ่นนั้นมันเป็นยังไง ติดต่อกันได้อย่างไร ทำไมถึงเสียชีวิตในเวลาอันสั้น คนไหนบ้างที่เสี่ยงต่อโรคนี้ แล้ววัคซีนที่มีอยู่มันจะป้องกันได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ น้องวิลเลียมแฮนส์เขาอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีนะครับ อยู่ที่เซาท์แคโรไลนา แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นนักกีฬาเบสบอล ซึ่งเก่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่รักของเพื่อนๆ แล้วก็โค้ชนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยเขาตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามีไข้ปวดหัว พ่อของเขามาดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลูกเขาป่วยมากไม่ไหวเลย ทั้งๆที่วันก่อนหน้านั้นยังสบายดีนะครับ เขาก็รีบพาไปโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีการตรวจเลือดนะครับ เอาน้ำไขสันหลังมาตรวจ แล้วก็เจอเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่า Neisseria meningitidis หลังจากนั้นครับอาการของน้องเขาก็ทรุดลงอย่างรวดเร็วนะครับ จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดนะครับ ผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นเอง ยาที่น้องเขาได้เนี่ยเท่าที่ผมอ่านมาจากแหล่งข่าวต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็นยาที่เหมาะสมนะครับ ตอนนี้แหละมันก็เลยมีคนสงสัยว่าทำไมถึงเป็นได้ แล้วทำไมถึงเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ ต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่า Neisseria meningitidis เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคตัวหนึ่งที่มันเป็นแล้วรุนแรงได้ มันสามารถติดผ่านทางน้ำลายสิ่งคัดหลั่งนะครับ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาเป็นเนี่ยอยู่ใกล้นานๆนะ ก็จะติดไปได้ โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยู่หอนะครับ อยู่ในค่ายทหาร ค่ายลูกเสือ แล้วเราเจอกับคนที่เขาเป็นนานๆเนี่ย เราก็จะติดไปได้นะครับ แต่คนที่แค่มาเดินผ่านแล้วเอาของมาให้มาพูดด้วยแป๊บเดียวแล้วก็ไป พวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องรู้ไว้เสมอว่ามีโอกาสติดได้นะครับ โรคนี้เวลาที่เราติดเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปทางเยื่อเมือกครับ ในจมูก ในปากหรือลูกตาเรา พอมันเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไปอยู่ที่สมองของเราได้ ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบรุนแรงนะครับ อาการของมันเวลาที่มีเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ก็จะมีอาการปวดหัว มีไข้สูงนะครับ แล้วคอเนี่ยก็จะตึงมาก หรือที่เราเรียกว่าคอมันแข็งนั่นเอง Nuchal rigidity พวกนี้เวลาที่เราก้มคออย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการยืดตัวเยื่อหุ้มสมอง มันอักเสบอยู่ การยืดมันออกเนี่ย มันจะเจ็บมาก ดังนั้นคนพวกนี้เขาก็จะไม่ยอมให้ยืด ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เรา ให้ก้มคอเอาคางชิดอกอย่างเงี้ยเขาจะทำไม่ได้เพราะมันเจ็บมากมันมันจะเขาจะต้านไว้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีอาการกลัวแสงครับเวลาที่เขาเห็นแสงจ้าๆเนี่ยเขาจะมีอาการปวดมากขึ้นดังนั้นเขาก็จะต้องหลีกเลี่ยงแสงจ้าๆนะครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยในคนกลุ่มนี้นะครับแล้วนอกเหนือจากนี้ครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาการปวดแล้วก็มีการเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วตึงที่หัวนะครับแต่มันมีเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกายความดันก็จะตกคนพวกนี้จะดูป่วยมากเลยนะครับป่วยมากๆเลยจะจะรู้สึกแย่เพราะว่าความดันมันตกทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่เพียงพอแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับ ในบางรายเนี่ยจะเริ่มมีเลือดออกอยู่ใต้ผิวหนังนะครับจะเป็นผื่นลักษณะ ถ้าช่วงแรกๆจะเป็นผื่นจุดๆๆก่อนเหมือนเป็นจุดเลือดออกเล็กๆเราเรียกว่า petechiae นะครับแต่ถ้ามันเป็นมากขึ้นไอ้จุดพวกนี้มันมารวมกันมันจะลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นลูกดาวแฉกๆอยู่ตามผิวหนังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ขาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลามมาบริเวณอื่นนะฮะ ตรงเนี้ยผื่นพวกนี้นะครับมันจะไม่คันไม่เจ็บนะครับแต่กดแล้วมันจะไม่จางสีมันจะช้ำเลือดช้ำหนองนะครับเราเรียกว่า purpura fulminans นะครับ purpura fulminans เนี่ยเป็นการที่ร่างกายเกิดการอักเสบรุนแรงมากแล้วก็ทำให้บริเวณผิวหนังตรงนั้นเนี่ยเกิดเลือดออกข้างในนะครับแล้วอันเนี้ยมันอันตรายถึงขั้นชีวิตได้เลยนะครับน้องเขาน่าจะมีเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าน้องเขามีผื่นลักษณะยังไงนะครับ สิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้เสียชีวิตได้นะครับคือสิ่งต่อไปนี้ครับอย่างแรกเกิดภาวะ ดี ไอ ซี Disseminated Intravascular Coagulation ก็คือหลอดเลือดเล็กๆเนี่ยมันมีการที่มันมีลิ่มเลือดไปอุดตันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เกิดเลือดออกตามมานะครับ ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยมันทำงานไม่ได้นะครับถ้าอวัยวะหลายๆอย่างในร่างกายมันทำงานไม่ได้เราจะเรียกว่า multi organ failure ก็คือพออวัยวะทำงานไม่ได้หลายๆอย่างเข้าชีวิตมันก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ครับ ต่อมาเกิดภาวะที่มีเลือดออกที่ต่อมหมวกไตทั้งสองข้างเป็นภาวะพิเศษเราเรียกภาวะนี้ว่า Waterhouse Frederickson นะครับ Waterhouse Frederickson Syndrome มันค่อนข้างจะเป็นในเชื้อตัวนี้ได้บ่อยนะครับพอเลือดออกเข้าไปในต่อมหมวกไตทั้งสองข้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่อมหมวกไตมันจะวายทันที พอมันวายทันทีนะฮอร์โมนที่สร้างออกมามันจะหายไปนะครับฮอร์โมนที่สำคัญก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่ง เราอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นฮอร์โมนความเครียด เราไม่มีก็ดีนี่ไม่ใช่ครับฮอร์โมนตัวนี้มันสำคัญต่อชีวิตเราคุณไม่มีไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีมากไปก็ไม่ได้เหมือนกันมันจะเกิดโรคต่างๆขึ้นมา ถ้าเกิดคุณขาดฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับก็จะทำให้คุณความดันตกน้ำตาลในเลือดต่ำพอน้ำตาลในเลือดต่ำความดันตกเซลล์มันก็อยู่ไม่ได้สมองมันก็ตายได้นะครับหรืออวัยวะต่างๆที่ต้องใช้พลังงานจากน้ำตาล มันก็อยู่ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยมันยังสร้างฮอร์โมนอื่นๆอีกเช่นฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนนะครับซึ่งมีหน้าที่เก็บเกลือแร่ ไว้ในร่างกายบางอย่างนะครับ เก็บพวกโซเดียมไว้ในร่างกายแล้วขับพวกโพแทสเซียมออกไป ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวนี้โพแทสเซียมในร่างกายคุณก็จะสูงโซเดียมของในร่างกายคุณก็จะต่ำนะครับ ต่อมหมวกไตยังมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน อะดรีนาลีนนะครับแล้วก็นอร์อะดรีนาลีน ถ้ามันสร้างไม่ได้ล่ะเกิดอะไรขึ้น ความดันคุณก็จะตกครับ ดังนั้นในคนที่มีเลือดออกในต่อมหมวกไตเนี่ยเราจะต้องรีบให้สเตียรอยด์เข้าไปทดแทนเพื่อทำหน้าที่พวกนี้แทนทั้งหมดเลย ถ้าให้ไม่ทันคนไข้จะเสียชีวิต แต่ต่อให้ให้ทันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะกู้ภาวะนี้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมากนะครับ ภาวะ ดี ไอ ซี ภาวะ อวัยวะหลาย ๆ อย่าง มันหยุดทำงานพร้อมกันเพราะว่าความดันตกเลือดไปเลี้ยงไม่พอ ภาวะที่มีเลือดออกที่ต่อมหมวกไต Waterhouse Friderichsen พวกนี้เนี่ยทำให้คนที่เป็นโรค ไข้กาฬหลังแอ่นเสียชีวิตได้นะครับ ไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยมันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า meningococcal disease meningococcal disease นะครับหรืออาจจะเป็นชื่ออื่น เช่น Meningococcemia นะครับ mening คือแปลว่าเยื่อหุ้มสมอง cemia emia เนี่ยคือแปลว่าเลือด meningococcemia ก็คือเป็น ไอเชื้อตัวนี้แหละติดเชื้อทั้งเยื่อหุ้มสมองแล้วก็ในเลือดนะครับหรือบางคนจะเรียกว่า meningococcal septicemia ก็ได้นะครับ meningococcal ในที่นี้ก็คือเชื้อตัวนี้เป็นชื่อเรียกเชื้อมันนะครับ septicemia คือการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับพวกนี้ มันเป็นเหตุผลต่างๆนานานะครับ แล้วก็แน่นอนครับเวลาที่เราติดเชื้อรุนแรงในร่างกายการอักเสบรุนแรงในร่างกายก็จะเคยได้ยินภาวะหนึ่งซึ่งผมพูดบ่อยๆก็คือ cytokine storm นั่นเองซึ่ง cytokine storm คือการที่ร่างกายมันหลั่งสารอักเสบออกมาเยอะๆพร้อมกันเพื่อที่จะทำลายเชื้อแต่มันทำลายไม่ได้แล้วมันก็เลยเกิดผลเสียขึ้นกับร่างกายทำให้หลอดเลือดทั้งร่างกายมันขยายออกนะครับแล้วก็มีน้ำในกระแสเลือดเนี่ยมันรั่วออกไปข้างนอกทำให้ความดันตกอย่างฉับพลันเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่ทันนะครับแล้วอวัยวะต่างๆก็ขาดเลือดเกิดปอดอักเสบได้เกิดต่อมหมวกไตมันมีปัญหาได้นะครับเกิดหัวใจทำงานได้ไม่ดีนะครับหลอดเลือดก็ยิ่งทำงานแย่ลงกว่าเดิมสมองก็ไม่ได้พลังงานนะครับคนพวกนี้ก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปกติแล้วพวกนี้เนี่ย เราจะวินิจฉัยได้ยังไงนะครับเราสามารถเจาะเลือดหาได้นะครับแต่อีกอย่างที่เราต้องทำก็คือเจาะเอาน้ำไขสันหลังเพราะว่าเชื้อมันอยู่ในนั้นเราสามารถเอาไปเพาะเชื้อแล้วไปตรวจได้ ถึงแม้ว่าเราจะ เจาะเลือดอะไรพวกนี้นะครับกว่าเราจะได้ผลกลับมามันใช้เวลาอย่างน้อยๆก็วันหนึ่งหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับเราจะมีการให้ยาไปก่อนตั้งแต่แรกเราไม่รอจนผลมันออกมานะครับเราจะให้ยาไปก่อนนะครับ แล้วยาที่เชื้อตัวนี้มันไวก็จะเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่า ceftriaxone นะครับตัวนี้เป็นยาที่ให้ไปแล้วเชื้อมันตายได้ง่ายนะครับแต่ก็มียาตัวอื่นในกรณีคนที่แพ้ยาตัวนี้จริงๆที่เราให้ได้ก็เช่น levofloxacin นะครับ meropenem aztreonam พวกนี้อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของหมอเขาจะตัดสินใจว่าจะให้ตัวไหนแทนนะครับ ทีนี้ พอให้ยาไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ พวกนี้คือยาฆ่าเชื้อที่มันตรงกับเชื้อที่สุดแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนไข้จะรอด อย่างน้องวิลเลียมแฮนเนี่ยเขาได้ยาตัวพวกนี้แหละได้แน่ๆเพียงแต่ว่าร่างกายเขามันอักเสบเยอะเกินไปแล้วก็ดำเนินโรคอย่างรวดเร็วทำให้เขาเสียชีวิตนั่นเองนะครับถ้านอกเหนือจากการให้ยาฆ่าเชื้อที่เหลือคือการรักษาประคับประคองหมดถ้าคนไข้ไม่ได้สติก็อาจจะต้องมีการใช้ เครื่องช่วยหายใจช่วยหายใจในระยะเวลานั้นๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับถ้ามีเลือดออกบริเวณไหนอาจจะต้องให้ยาไปเสริมถ้ามีต่อมหมวกไตเลือดออกเราก็ต้องให้สเตียรอยด์ไปเสริมทำหน้าที่แทนต่อมหมวกไตนะครับให้ยาพยุงความดันโลหิตต่างๆไปนะครับ นอกเหนือจากนี้จะมีภาวะพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าเขาเกิด purpura fulminans ขึ้นมาเนี่ย มันแปลว่ามันอาจจะมีเรื่องของปัญหาเลือดออกหรือว่าเป็นลิ่มเลือดไปอุดตามที่ต่างๆได้นะครับส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่เกิดเลือดออกนะครับเลือดออกพวกนี้เราอาจจะมียากลุ่มหนึ่งเรียกว่าโปรตีน C concentrate หมอบางท่านก็จะพิจารณาให้ตัวนี้เพื่อที่จะให้มันเกิดการแข็งตัวของเลือดแล้วไม่ให้เลือดมันออกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ช่วยรักษาภาวะนี้ไว้ได้ Purpura fulminans เมื่อกี้ไม่ใช่แค่ผื่นอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันยังมีโอกาสที่ทำให้อวัยวะส่วนปลายเช่นเท้าหรือมือ มันเกิดการที่เลือดมันออกข้างในมันเลยขาดเลือดและเนื้อมันตายจะต้องตัดทิ้งก็ได้เพราะถ้าไม่ตัดทิ้งเนี่ย ส่วนนั้นแหละครับเชื้อมันจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะไม่หายนะครับ อ่ะ นี่คือการรักษาประคับประคองในกรณีนี้ ส่วนยาฆ่าเชื้อถามว่าให้ไปนานแค่ไหนนะครับก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยประมาณสักสี่วันก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดอาการรุนแรงเราอาจจะต้องให้ไปถึงเจ็ดวันด้วยกันนะครับเชื้อพวกนี้มันตายง่ายนะแต่ไอ้ปัญหาที่ทำให้ร่างกายของคนพวกนี้มันป่วยมากเนี่ยก็คือการอักเสบในร่างกายที่มันมีเยอะนะครับ ถ้าเราให้ยาไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงคนพวกนี้จะไม่แพร่เชื้อแล้ว ไม่แพร่เชื้อแล้วถ้าเป็นยาเซฟไตรโซนนะครับจะไม่แพร่เชื้อ ดังนั้นเนี่ยในช่วงระยะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะต้องป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปโดยไม่สวมหน้ากากนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะติดกันทางละอองฝอยที่มันมาจากการไอจามน้ำลายน้ำตาพวกอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จำเป็นจะต้องแยกผู้ป่วยในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกแต่พอเราให้ยาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไม่มีปัญหามันไม่ได้แพร่กระจายได้แบบนั้นแล้วจะได้เข้าใจไว้นะครับ ถ้าเป็นในเด็กอาจจะต้อง ห้าถึงเจ็ด วันในการรักษานะครับและผลข้างเคียงอย่างอื่นที่นอกเหนือจากสิ่งที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราเจอว่ามีเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ นะครับพวกนี้เจอเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ นะแล้วก็อาจจะต้องมีการรักษาเฉพาะนะครับคืออาจจะมีการเจาะเอาน้ำที่อักเสบที่อยู่รอบๆเยื่อหุ้มหัวใจเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการกด หัวใจทำให้หัวใจทำงานไม่ได้นะครับดังนั้นพวกนี้เนี่ยบางทีเราเอ็กซเรย์เราเห็นเอ๊ะทำไมหัวใจมันป่องๆมันก็แปลว่ามีน้ำอยู่รอบๆตัวหัวใจนะครับอยู่ในช่องเยื่อหุ้มหัวใจซึ่งมันไปกดการทำงานของหัวใจนะฮะแล้วพวกนี้เนี่ยเส้นเลือดที่คอมันจะโป่งขึ้นมาเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับโป่งขึ้นมาหัวใจฟังแล้วเสียงมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วหัวใจมันก็จะป่องๆโตๆพวกนี้ความดันก็จะตกได้เราต้องรีบเจาะเอาน้ำในหัวใจออกมานะครับนี่เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า cardiac tamponade คือหัวใจมันโดนกดจากน้ำที่อยู่ข้างนอกรอบๆเป็นเพราะว่าการอักเสบจากเชื้อโรคตัวนี้ ถ้าเราไม่เจาะเอาน้ำรอบหัวใจออกคนไข้จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราเจอกันได้นะครับ เอ่ออ้อมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนพวกนี้เสียชีวิตก็คือการที่มันไม่ใช่แค่เยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วแต่มันอักเสบทั้งเนื้อสมองไปด้วยและอักเสบอย่างรุนแรงทำให้สมองเนี่ยมันบวมแล้วก็แน่นอนครับพอมันบวมปุ๊บสมองมันเลื่อนไปกดก้านสมองคนไข้หยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นก็เสียชีวิตได้นะครับหรือบางทีสมองตายไปทั้งอันอันนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะต่อให้เรารักษาทันรักษาได้ได้ตรงกับเชื้อก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดนะครับ อ่ะนอกเหนือจากคนไข้พวกนี้ที่ต้องรักษาแล้ว คนที่สัมผัสกับคนเหล่านี้ก็ต้องได้รับยาป้องกัน นะครับดีที่สุดคือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เจอคนเหล่านี้นะครับ คนส่วนใหญ่ที่จะติดได้เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกันในชมรมนะครับอย่างน้องเขาเป็นนักกีฬาก็ในชมรมนักกีฬาของเขานั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดคนไหนไปอยู่หอก็เพื่อนในหอคนไหนไปอยู่ในค่ายลูกเสือค่ายทหารก็พวกนั้นนั่นแหละที่เจอกับน้องเขาบ่อยๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ยานะครับเพราะว่าเชื้อพวกนี้พอมันเข้าไปแล้วมันก็ไปอยู่ในจมูกเราเดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นสู่สมองแล้วก็กระแสเลือดของเรานะครับ ยาที่จะให้เนี่ยก็หลักๆคือยาซิโปรฟลอกซาซินกินครั้งเดียวจบ นะครับแต่ถ้าเป็นยาตัวอื่นอาจจะต้องมีเยอะหน่อยนะครับเช่นไรแฟมพิซินนะครับไรแฟมพิซินนี้จะต้องกินทั้งหมดสองวันเต็มนะครับพวกนี้กินแล้วมันอาจจะมีน้ำตาออกมาเป็นสีส้มๆนะครับปัสสาวะออกมาเป็นสีส้มๆถ้าใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์มันก็เปลี่ยนสีได้นะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะใช้เท่าไหร่นะครับ หรือเราจะใช้การฉีดเซฟไทรโซนเมื่อกี้ก็ได้แต่เป็นฉีดเข้ากล้ามนะครับหนึ่งครั้งก็จบนะฮะ หรือถ้าในกรณีที่ใช้ยาพวกนี้ไม่ได้มันก็จะมียากลุ่ม ตัวอะซิโทรไมซินซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผลมันก็ไม่ได้มีการศึกษามากเท่ากับยา สามตัวแรกที่ผมบอกไปนะครับ ดีที่สุดคือให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังพอได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเลยสองสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องใช้ครับถ้าจะเป็นมันก็เป็นขึ้นมาแล้วแหละแล้วเราก็ต้องไปรักษาเอาแล้วรีบสังเกตอาการตัวเองถ้าเมื่อไหร่มีอาการมีไข้อยู่ๆปวดหัวมากคลื่นไส้อาเจียนเจอแสงแล้วมันปวดเหลือเกินอันนี้ไม่ไหวเลยต้องรีบไปหาหมอแล้วนะครับเพราะว่านั่นแปลว่าคุณกำลังเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ทีนี้บ้าง ใครบ้างที่เป็นโรคนี้แล้วจะมีโอกาสเสียชีวิตสูง หรือมีโอกาสเสี่ยงสูง ข้อแรกนะครับ คนที่ทำงานกับเชื้อโรคพวกนี้ คนที่ทำงานในห้องแลบเจอเชื้อโรคพวกนี้ อันนี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอน คนที่ไม่มีม้ามนะครับ เพราะไอ้เชื้อพวกนี้มันจะมีแคปซูลอยู่รอบๆมัน มันต้องอาศัยม้ามในการจัดการกับแคปซูลพวกนี้ ถ้าเกิดคุณไม่มีม้ามอ่ะ เช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วตัดม้ามทิ้ง หรือ ม้ามมันมีปัญหา เช่นเป็นทาลัสซีเมียรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับ ม้ามโตมีปัญหา หรือคนที่มีม้ามมันตายไปจากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เช่นถ้าที่ต่างประเทศจะมีโรค sickle cell anemia พวกนี้เม็ดเลือดแดงมันจะไปอุดตันตามหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงม้ามทำให้ม้ามมันตายนะครับ พอม้ามตายในกรณีถึงแม้จะมีม้ามอยู่ ม้ามมันก็ทำหน้าที่ไม่ได้ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า functional asplenia functional แปลว่ามีปัญหาที่การทำหน้าที่อะแปลว่าไม่มี splenia ก็ม้าม functional asplenia แปลว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีม้ามอยู่เนี่ยมันก็เหมือนไม่มี เพราะมันทำหน้าที่ไม่ได้ คนพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเพราะไม่ฉะนั้นจะมีความเสี่ยงนะครับ ในคนอายุน้อยจะเสี่ยงมากเลยนะครับ เพราะว่าภูมิต้านทานของเขายังโตไม่เต็มที่ คนที่ภูมิต้านทานบกพร่อง เช่นเป็น เอช ไอ วี นะครับ กินยากดภูมิต่างๆนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ หรือ คนที่มีปัญหา ในกลุ่มของ สิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า complement นะครับ complement คือระบบโปรตีนหนึ่งอย่างในร่างกายที่มีหน้าที่ในการจัดการกับไอเชื้อพวกนี้นี่แหละ ถ้าเกิด complement เขาเสีย เช่น เขาขาด complement ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พวกนี้ก็จำเป็นจะต้องได้วัคซีน ขาดตัวที่เรียกว่า properdin นะครับ ขาด factor H นะครับ ขาดพวกนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ หรือคนที่ให้ยาไปต่อต้าน complement ตัวที่ห้านะครับ เช่น eculizumab นะครับ ravulizumab อีกตัวหนึ่งก็สองตัวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครได้ยากลุ่มนี้ก็จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันนะครับ อ่าพวกนี้คือคนที่มีความเสี่ยงนะ เป็น เอช ไอ วี เป็นอะไรพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนเหล่านี้ในการป้องกัน ทีนี้วัคซีนอันนี้สำคัญเพราะว่ามันไม่ได้มีชนิดเดียว มันมีหลักๆอยู่สองอย่าง สองชนิดหลักๆนะ แต่มันมีชนิดย่อยอย่างอื่นไปอีกนะครับ ชนิดที่แนะนำให้ฉีดแน่ๆ นะครับ คือชนิดที่เรียกว่า เอ ซี ดับเบิลยู วาย นะครับ เอ ซี ดับเบิลยู วาย คืออะไร พวกนี้มันต้องบอกว่ามันก็คือเป็นชนิดของเชื้อนะครับ เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็มี A C W หนึ่งสามห้า X Y B พวกนี้คือเป็นตัวที่เรามีวัคซีนนะครับ แต่ว่าวัคซีนที่เขาจะแนะนำให้ฉีดในช่วงอายุ สิบเอ็ด ปีถึง สิบหก ปีแน่ๆ ในช่วงนี้แน่ๆ ก็คือ เอ ซี ดับเบิลยู วาย นะครับ ต้องฉีดแน่ๆ ตัวเนี้ยมันจะป้องกันได้ประมาณ ห้า ปีแล้วเราก็ต้องฉีด booster ต่ออีกเข็มหนึ่ง ถ้าเรายังเป็นคนที่มีความเสี่ยงอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งคือวัคซีนชนิด B เดี่ยวๆ B เดี่ยวๆเนี่ยมันไม่ค่อยเจอ แล้วมันก็จะป้องกันได้ไม่ค่อยนานแค่ประมาณสักสองปี ส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำให้ฉีดในช่วงที่เราต้องมาฉีด booster ของ เอ ซี ดับเบิลยู วาย นะครับ เอ ซี ดับเบิลยู วาย สมมุติเราฉีดตอน สิบเอ็ด ขวบ ครบทุกอย่างแล้ว ตอนประมาณ สิบหก ขวบ เราจะฉีดอีกรอบหนึ่งเพราะป้องกันได้ ห้า ปี ตอนนั้นแหละที่คุณฉีดของ แบบ B เข้าไปด้วยนะครับ ก็ เอ ซี ดับเบิลยู วาย แล้วก็ B เข้าไปอีกเข็มหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็มีวัคซีนอีกชนิดหนึ่งซึ่งรวมหมดเลย เอ ซี ดับเบิลยู บี วาย อยู่ในเข็มเดียวกัน อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ใช้ได้เหมือนกัน แต่คุณต้องฉีดแบบนี้เท่านั้นนะ จะไปบอกว่า เอ้ย เอ ซี ดับเบิลยู วาย บี แล้วบังเอิญวัคซีนมันหมด ไปเอาแบบ B เดี่ยวๆมาฉีดได้ไหม เอ ซี ดับเบิลยู วาย เดี่ยวๆมาฉีดได้ไหม ไม่ได้ครับ มันคนละอย่างกัน ไม่ได้ คุณจะใช้ข้ามกันไม่ได้นะครับ แล้วมันก็มีอีกชนิดหนึ่งคือ เอ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นตัวอักษรที่ฟังแล้วงงมากนะครับ อา อาจจะไม่เข้าใจดังนั้น ถ้าใครจะเลือกฉีดวัคซีนตัวนี้ ขอแค่จำไว้ เอ้ย ถ้าเราภูมิต้านทานบกพร่อง เราไม่มีม้าม เราใช้ยาอะไรกดภูมิต้านทานอยู่ หรือเราเป็น เรามีลูกเป็นวัยรุ่น เริ่ม สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ คุณพาไปเราก็ปรึกษาคุณหมอเขา เขาจะแนะนำเองว่าตัวไหนที่ควรฉีด คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งจำว่าต้องฉีดอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ ส่วนคนที่หายจากโรคนี้แล้วเนี่ย ก็ยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนภายในหนึ่งเดือนนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าสายพันธุ์ไหนที่มันเป็นขึ้นมา ก็เดือนหนึ่งหลังจากที่ป่วยก็ไปสามารถฉีดยาตัวนั้นได้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะ ทีนี้ วัคซีนพวกนี้ป้องกันได้ค่อนข้างดีนะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยเลยแหละ ถ้าฉีดแล้วก็ร่างกายตอบสนองเนี่ยก็จะป้องกันพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดังนั้นแล้ววันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวข้องกับโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะครับ หรือ Meningococcal disease นะฮะ เกิดจากเชื้อ Neisseria meningitidis มันเนี่ยทำให้มีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบรุนแรงได้ ติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับ ทำให้เกิดเลือดออกใต้ผิวหนังที่เรียกว่า Purpura fulminans ได้ ทำให้เกิดเลือดออกที่ต่อมหมวกไตสองข้างพร้อมกันจนต่อมหมวกไตวายได้ที่เราเรียกว่า Waterhouse-Friderichsen syndrome และพวกนี้ต้องให้สเตียรอยด์ทดแทนนะครับ การรักษาเนี่ยก็มีการฉีดยาเข้าหลอดเลือดนะครับ แล้วก็มีการตรวจจากการตรวจน้ำไขสันหลังเพาะเชื้อจากการเพาะเชื้อในกระแสเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดก็จำเป็นจะต้องได้ยาในการป้องกันนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกจะดีที่สุด แต่ถ้าเกิน สอง อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องกินแล้ว ให้สังเกตตัวเองว่าจะมีอาการขึ้นมาหรือไม่นะครับ คนใกล้ชิดจะติดกันง่ายนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ด้านนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ